สวีดัสสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ KINGCJ Channel ครับผมยังอยู่กับเกมเดิมครับ One Piece The Warrior สี่ นะครับผมเป็น part ที่ ยี่สิบเจ็ด กันแล้วนะฮะ กับภาคเกาะโฮเคครับตอนที่ เจ็ด นะครับผมโจรสลัดลูฟี่ปะทะผู้บัญชาการคาตาคุริ ลูฟี่ไม่หนี เขาเผชิญหน้ากับคาตาคุริตามลำพังเพื่อปกป้องพรรคพวก เป้าหมายของเขาคือก้าวข้ามคาตาคุริที่ภาคภูมิใจในพลังมหาศาลและกลับไปหาพรรคพวก ซัดกันมันหยดแน่นอนฮะ
ルフィがカタクリをミロワールドに引き込んだ直後、
หลังจากที่ลูฟี่ลากคาตาคุริเข้าไปใน
ナミたちは
มิลเลอร์เวิลด์
クードバーストで
พวกนามิก็สลัดบิ๊กมัมสำเร็จด้วยคูดเบิร์กส์
ビッグマムを振り切ることに成功。サンジはサニー号に合流してきたプリンの話を聞き、
ซันจิฟังเรื่องของพุดดิ้งซึ่งมารวมกลุ่มกันที่ซันนี่
ビッグマムを止めるケーキを作るため
และเริ่มลงมือเพื่อทำเค้กที่จะหยุดบิ๊กมัม
別行動を。
เรืออะไรกัน บินขึ้นฟ้านี้จากวงล้อมของศัตรูได้ แต่ยังตื่นเต้นไม่หายเลยฮะ อาการโมโหหิว ของบิ๊กมัมจะไม่มีวันสิ้นสุด จนกว่าจะได้กินของที่อยากกิน
サンジがウェディングケーキを作って戻るまで
ต้องหนีให้พ้น ก่อนที่ซันจิจะทำเค้กแต่งงานเสร็จแล้วย้อนกลับมา
逃げ切らねえとダメなんだな。
จินเบ้ได้ยินหรือเปล่า ก็ได้ตอบที ลูฟี่ ปลอดภัยเหรอ
まだ船に鏡があるだろう。
ที่เรือยังมีกระจกใช่ไหม
男部屋とか風呂場とか
ในห้องพวกผู้ชายหรือห้องอาบน้ำน่ะ
全部割れ。
ทุบมันให้หมด
粉々に。
เอาให้ละเอียดไปเลย
何言ってんの？
พูดอะไรนะ่ะ
そしたら
ทำแบบนั้นแล้ว
どこから帰って
มันจะกลับมายังไงล่ะ
早くしねえと敵がそっちになだれ込むぞ。
ถ้าไม่รีบทำ ศัตรูจะไปโผล่ทางนั้นนะ
俺一人じゃ止めきれね
ฉันตัวคนเดียวหยุดได้ไม่หมดหรอก
え。さっきの強えやつが目の前にいる。
จากคนเก่งๆเมื่อกี้อยู่ตรงหน้านี้แล้ว
こいつ一人に集中させてくれ。
ให้ฉันมีสมาธิกับเจ้าหมอนี่แค่คนเดียวเถอะ อืมทุบให้แตกให้หมดเลยทุกคน
鏡終わって
ทุบกระจก
船の中にある鏡
กระจกที่อยู่ในเรือทุกบาน
だけど
แต่ว่า
それじゃルフィが。
ถ้างั้นลูฟี่ก็
ルフィの邪魔をしたい。
อย่าให้ไปเกะกะลูฟี่หรือไง
船長命令よ。
นี่เป็นคำสั่งของกัปตันนะ
急いで。
เร็วเข้า
鏡を割られる。
มาลุยกันคาตาคุริ
確かにこれでは船抜け出しできない。
มีแค่เราสองคนแล้ว มาสิ
だが
คิดเหรอว่าจะชนะเราได้ฮึ
お前は俺には勝てん。
โอ้ย
無駄な悪あがきはやめるんだ。
เราต้องต้องต้องระวังดีๆนะ นั่นไงเรา
うっせえ。餅に負けるか。
หมุนติ้วทิวเขา โดนแล้ว อ่า เกียร์ซี โอ้โห ถล่มเละ เหมือนเอาเด็กมาให้ผู้ใหญ่กระทืบ มา
ルフィ、聞こえる？
โอ้โหหมัดปืนเจ็ต
ナミ、そっちはどうなってんだ？私たちはサンジ君にケーキを作ってもらって
โอเคครับทางนั้นกำลังจะทำเค้กครับผมเพื่อเอาไปให้บิ๊กมัมกินนะฮะ
飛ばしてから
ส่วนเรานั้นมีหน้าที่ในการจัดการคาตาคุริ
いいわね。
อือ
わかった。すぐぶっ飛ばすからちょっと待ってろ。
เด้ง โอ้โห เจ็บทุกดอก แล้วบอกเพื่อนกันโดนไปซะ
なんだ、地面が餅になった。
แป๊บเดียวเนี่ย ตายไปซะ
暇も与えん。
โอเค เอานี้ ไม่ให้หนีได้หรอก
どうやらその状態、
เฮ้ย
長くは持たんよう。
โอ้โหกลับร่างเร็วแล้ว
そうか、ギアフォースの時間切れか。逃げるぞ、
มาสู้กัน เกียร์โฟร์มาแล้วฮะเกียร์สี่มาแล้ว
なんとかじゅっぷん
สิบนาที
逃げ切らねえと。
ต้องหนีให้พ้น
覇気なしじゃ
พอไม่มีฮาคิก็ต่อกรด้วยไม่ได้เลย
絶対かなわねえ。え？
เอ๊ะ เอา ดันเจอตัวนี้อีก <laughs> มาไง มันกลัวอะไรวะ เดี๋ยวมันกลัวลูฟี่ได้ไงเนี่ย
ここなら覇気が回復するまで休めそうだ。
ถ้าเป็นที่นี่แล้วก็ น่าจะพักจนกว่าจะฟื้นคืนฮาคิได้
ありがとう、枝。
ขอบคุณนะยายกิ่งไม้
ブルレだよ。
บูเรตั้งหาก
大体何のつもりだい。
แล้วนายคิดจะทำอะไร
ここはもう鏡の外。
ที่นี่อยู่นอกกระจกแล้วนะ
逃げたきゃ逃げればいい。
ถ้าอยากหนีแล้วก็จะหนีไปก็ได้
覇気は消耗するもんだ。
ฮาคิ
長期戦になれば
เป็นพลังที่ใช้แล้วหมดไป
あいつの見聞色も必ず弱くなる。
ถ้าต่อสู้ยืดเยื้อฮาคิสังเกตของเจ้านั่นก็จะต้องอ่อนแรงลงแน่นอน
え、
วีวี
バカに見えて
ดูท่าทางงี่เง่า
戦闘のことには頭が回るの。
แต่พอเป็นเรื่องการต่อสู้ก็สมองแล่นดีนี่นะ
でもそれじゃダメだ。
แต่ว่าแบบนั้นไม่ได้หรอก
見聞色、
ฮาคิสังเกต
武装色、覇王
ฮาคิเกาะฮาคิราชัน
色、なんとかにねんで
ในสองปีนี้
基礎までは叩き込んでやるつもり
ฉันตั้งใจจะอัดพื้นฐานให้เธอ
だ。
อืม
だが
แต่พอเป็นการฝึกฝนแล้วฉันไม่อ่อนข้อให้หรอกนะ
鍛えるとなれば私は甘くないぞ。
โอ้
望むところだ。
ฉันก็ต้องการแบบนั้น
よろしく、おっさん。
ฝากตัวด้วยนะลุง
よろしくお願いします、
ขอฝากตัวด้วยนะครับคุณเลลี่ต่างหาก
レイリーさん。いや、
ไม่สิครู
レイリー先生。
อาจารย์เลลี่
いつかレイリーが言ってたんだ。
เลลี่เคยพูดไว้
強敵と戦うほど
ว่ายิ่งสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่ง
強くなるって。
ก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น
俺にも見えるかな、
เราจะเห็นบ้างไหม
少し未来。
อนาคตอันใกล้
ん？
อ๋อจะเรียนแบบว่างั้นเถอะ
調子に乗るな、ちびすけ。
อย่าได้ใจไปหน่อยเลยเจ้าเปียก
あいつを超えたい。
อย่าก้าวข้ามหมอนั่นนะเหรอ
俺、
ฉันอยากเอาชนะเจ้านั่นที่ทุ่มสุดกำลังแล้ว
全力のあいつに勝ちて、じゅうおくの男に。
ไอ้ผู้ชายค่าหัวพันล้านนั่น
質問に答えろ。
ตอบคำถามหน่อย
なぜ戻ってきた。
กลับมาทำไม
逃げたと言われる恥を、
เลือกจะตายแทนที่จะยอมอายเพราะว่าหนีไปอย่างนั้นเหรอ
死を選びに来たか。それとも、
หรือรู้สึกถึงความแตกต่างด้านพละกำลังแล้ว
実力の差に気づき、傘下に入れてほしいと懇願に来たか。
เลยมาขออยู่ใต้อานัตกัน
お前に勝ちに来た。
ฉันมาเอาชนะนายตั้งหากเล่า
俺に勝ちに
เมื่อกี้กูกระทืบมึงไปแล้วรอบนึงมึงบอกว่ากูอ่อนได้ไง
の選択肢は用意していない。
มาเลย กระทืบดิ อุ้ย โดนแล้วมันก็เจ็บเหมือนกันนี่นะ
だんだん俺の見聞色
เฮ้ยระวัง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 แป๊บนึง
近づいている。
お前にも攻撃は当たるんだ。
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหลืมพลังหมด
すげえのは持ちの能力じゃなくて見聞色なんだろう。
มาหนึ่ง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 
ああ、俺は効率よく避けているだけ。秋で未来を見れば勝て。
มันก็เอาเรื่องอยู่นี่วะ โดนซะ
だが、
นี่ไงเล่า
それを見極めたところで、お前が勝てる道理はない。
เริ่มมองออกแล้วล่ะ
流れ持ち。
ท่าทางของนายนะ
ここまで長引くとは。
กระทืบ
いらん。
余計な手出しは不要だ。
แล้วโดนนี่ไปซัก อื้อหือ ว้าวรู้มา ฮาคินะ
実戦の極限状態
ยามที่ใช้ในการต่อสู้จริงจนถึงขีดจำกัดจะพัฒนาไปอีกขั้น
さらに開花する。強敵と向き合うほど
ยิ่งเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่เก่งกาจมาเท่าไหร่
お前はますます強く。
เจ้าก็ยิ่งจะเก่งขึ้นอีกไปเรื่อยๆ
こいつやはり
ใช่จริงๆด้วยเจ้านี่
低確率で俺と同じ未来を見てやがる。
ถึงโอกาสจะต่ำแต่มองเห็นอนาคตได้เหมือนเรา เฮ้ย มีความใกล้เคียงแล้ววะ เอาเซ
早々に消さねえと
ถ้าไม่รีบกำจัดแล้วก็
万が一もある。
อาจจะ
落ち。
โมจิ เฮ้ย เออ โดนได้เฉยทะลวง โอ้โห สองดอกเต็มเต็ม อันนี้คืออ่านไม่ออกเลยครับเมื่อกี้ แต่ว่าแต่ใครยิงมาเหรอ นั่นไงมีคนช่วยจริงๆด้วย
何がおかしいんだ、
มีอะไรน่าขำอย่างนั้นเหรอ
お前。
พวกแกนะ
男の勝負に
การต่อสู้ของลูกผู้ชาย
薄っぺらい援護などするな。
อย่ามาแสไร้สมองไม่เข้าเรื่อง
悪かった。
โทษที
針一本に気づけなかった俺も間抜けだ。
ฉันที่ไม่ทันสังเกตเข็มเล่มหนึ่งก็งี่เง่าเหมือนกัน
海賊の勝負に
การต่อสู้ของโจรสลัดไม่มีคำว่าขี้โกงหรอก
今日なんて言葉はねえ。避けきれなかった俺が悪い。
ฉันผิดเองแหละ ที่หลบมันไม่ได้
ならば麦わら。
ถ้าอย่างนั้น
これで
หมวกฟางเท่านี้ก็
ああ、そうだ。
อ๋อใช่เลย
終わり。
จบแล้วสินะ เอาแล้วไงล่ะ สัมผัสกันได้แล้ว
ああ、
ได้
受けて立とう。
ฉันรับคำท้า
これでもしお前が。
もう答えた。
ทีนี้ทานายต่อไปแล้วล่ะ
いや、
เกียร์
ホース。
สี่ อะไรมันจะไปเท่ขนาดนั้นครับเนี่ย มาเจอกันหน่อยสิ
スネークマン。
Snake Man มา
スネイク。
เอา
さっきと少し違うよう。
เฮ้ย
ああ。
ยัง ยัง ยังต่อยไม่ได้เหรอ อ๋อ ต่อยได้อยู่ แต่ว่ามันมีท่าทางที่แปลกไป
無駄だ。
มันโฉกมากขึ้น
無駄だ。
และไม่มีท่าให้กดเลย นอกจากการฉกอย่างเดียว
無駄だ。
นี่ไง มีแล้ว มานี่คาตาคุริ
呪いでもかけられているのか。
ま、まるで化け物みてえだ。
มาให้ฉันเห็นชัดๆหน่อยสิ เฮ้ยประเด็นคือเลือดเรามันมันก็ลดว่ะ ฮะ
さっきまではすまなかったな、
หรือว่าเราต้องรีบสู้ก่อนที่ว่ามันจะตายวะเนี่ย
麦わら。俺は
หมายถึงว่าก่อนที่เราจะตายเหมือนกันนะ
お前を格下とは思わねえ。
本当か。
เฮ้ย
嬉しい。ありがとう。
โดน
でも勝つ。
เฮ้ย ใครตายก่อนวะเนี่ย
見えて
เฮ้ย
無駄だ。落ち着け。
ทำเป็นเล่นนะ จะตายแล้วเนี่ย
楽にしてやる。これで終わり。
มันหาไม่เจออ่ะ โห เออมาร้านกลางๆดิวะ โดน มันต้องตายแล้วจังหวะนี้ไม่งั้นเราตาย ไม่งั้นเราตาย เฮ้ย ถามจริง มันไม่ตายเหรอ ถามจริง ถามจริง ตายได้แล้ว เออโอ้
ゴムゴムの
มัดยางยืด
最後だ。
จบกันสักทีหมวกฟาง
キング
คิงคอบรา โมจิแล็กซ์บัน โอ้โห เราโดนก่อนปะเนี่ยเออ ผลเป็นยังไง กองลงไปกับพื้นแล้ว ยังไหวโว้ย เฮ้ย
いつかお前は
สักวันหนึ่ง
ビッグマムを
นายจะมาจัดการบิ๊กมัม
倒しに来るのか。
อย่างนั้นเหรอ
もちろんだ。
แน่นอนอยู่แล้ว
俺は
ฉันคือ
海賊王になる男だ。
ชายที่จะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัด
ずいぶん未来を見てやがる。
มองอนาคตได้ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะ โอ้โหลุกขึ้นมาเพื่อจะมามาพูดแค่ไม่กี่คำมานะ หมวกฟางรุ่นใหม่ จากไปด้วยสงบครับ คาตาคุริ อ่ะ มี cutscene มาก่อนครับท่านผู้ชม
カタクリに勝利し、
หลังจากเอาชนะคาตาคุริแล้ว
ミロワールドから脱出した満身創痍のルフィを
ลูฟี่ที่บาดเจ็บไปทั้งตัวก็ออกจากโลกกระจก
待ち構えていたサンジが担ぎ、
ซันจิที่รออยู่แล้วมาช่วยประคองทั้งสองรีบมุ่งหน้าไปหาพรรคพวก
二人は仲間たちのもとへ急ぐ。しかし行く手をビッグマム海賊団の大軍に阻まれ、
แต่แล้ว กองทัพของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมก็เข้ามาขวางทาง และตอนที่คิดว่าไม่น่ารอดแล้วนั่นเอง
万事休すかと思われたその時。奇遇だな、サンジ。
บังเอิญจังนะซันจิ
俺たちもこいつらに
พวกเราก็อยากให้เจ้าพวกนี้
一泡吹かせたいと思ったか。
มันตกใจบ้างเหมือนกันล่ะ
一時たち
ด้วยความช่วยเหลือของพวกอิจิจิเจลมาหกสิบหกทำให้รอดพ้นจากสถานการณ์ลำบากลูฟี่กับซันจิจึงเริ่มหนีอีกครั้ง
ジェルマダブルシックスの援護で窮地を切り抜け、逃走を再開するルフィとサンジ。
見えたぞルフィ、サニー号だ。
เห็นซันนี่แล้วนะ ลูฟี่
ルフィたちは無事サニー号にたどり着き、仲間たちと再会を喜び合う。
พวกลูฟี่มาถึงซันนี่อย่างปลอดภัย และรู้สึกยินดีที่เจอกับพรรคพวกอีกครั้ง
一方、プリンは一人
อีกด้าน
町の路地裏で座り込んでいた。
พุดดิ้งก็มานั่งในตรอกซอยอยู่คนเดียว
なんて
ทำไม
美しい瞳だ。
ดวงตาสวยอย่างนี้
よし、調理開始だ。
ดีละ มาปรุงอาหารกันเลย
完成だ。
สำเร็จแล้ว
ビッグマムを止める
เค้กแต่งงานสุดแกร่งที่สามารถหยุดยั้งบิ๊กมัมได้
最強のウェディングケーキ。
เศร้าทำไมเนี่ย
プリンちゃん、
พุดดิ้งจัง
ルフィが鏡から出てきたら
ถ้าลูฟี่ออกมาจากกระจกเมื่อไหร่
君とはここでお別れだ。
เราคงต้องลากันแล้ว
俺のフィアンセ役は
ฉันดีใจมากเลยนะ
プリンちゃんでよかった。
ที่ได้เธอเป็นคู่มั่นน่ะ
おい、サンジ
นี่คุณซันจิ
さん、
สุดท้าย นี่ฉันมีเรื่องที่อยากจะขอ
最後に一つだけお願いがあるの。
เฮ้ย
あれ、
ฮึ
プリンちゃん、
พุดดิ้งจัง
最後のお願いって
เรื่องสุดท้ายที่อยากจะขอ
何？
คืออะไรเหรอ โอ้โห แอบเศร้าเหมือนกันนะครับสำหรับตัวละครพุดดิ้งนะฮะ
サンジ奪還を果たしたサニー号、
ซันนี่ที่นำซันจิกลับมาได้สำเร็จรีบเร่งความเร็วออกจากท็อตแลนด์
トットランドを脱出すべく速度を上げる。
โอ้โห ก็ถือว่าเป็น part สั้นๆที่ค่อนข้างที่จะสนุกพอสมควรเลยนะครับผม สำหรับใครที่ชอบครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามคลิปใหม่ทางช่องของเรานะครับผมและอย่าลืมนะครับเรามีคลิปใหม่ลงทุกวันเสาร์กันเลยนะฮะสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม See you again ฮะ